ซึ่งทางนครปฐมก็มีแจ้งความหลายหลายหลาย
แจ้งภายใน เอ่อ เหตุเกิดเหตุเกิดเนี่ยมันประมาณเมื่อไหร่หรือเกิดมาเรื่อยเลย
ประมาณเดือน
เกิดมาเรื่อยเลยทุก
เราเราเราทราบข่าว
เดือนที่แล้วก็ยังหักอยู่ใช่ไหมฮะ
งานของทางกองทุนสวัสดิการ ดูแล้วคลอนแคลนแล้วน่าจะต้องล้มแล้วเขาจะจัดตั้งขึ้นใหม่เนี่ยเราทราบประมาณเดือนมิถุนายน ค่ะแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยเราเราเองเราชาวบ้านเราไม่รู้จะทำยังไงก็เงียบเฉยได้แค่ได้แค่โมโหกันไปโมโหแล้วก็มีการด่าทอไปด่าทอกันมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนหลังก็เลยมาทำเรื่องยื่นไปที่ทางเทศบาลซึ่งเป็นหน่วยงานที่ที่ที่เราอาศัยเป็นอย่างดีเทศบาลประสานงานต่อโดยการที่ส่งเรื่องไปตามหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นยุติธรรมจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เราได้รับความร่วมมือจากได้รับความร่วมมือได้รับการดูแลจากยุติธรรมจังหวัดสมุทรสาครอย่างดีมากๆนะตรงนี้ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ว่า ก็แจ้งกันปากต่อปากก็เท่าที่ได้อยู่ประมาณสองร้อยคนและหลังจากนั้นทราบทราบจากทางยุติธรรมจังหวัดว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยประสานงานกับทางสถานีตำรวจนะคะทางท่านผู้กำกับว่าให้เราไปร้อง
คนนี้เป็น
ก็เป็น
ต้องเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านถูกไหมฮะ
เขาจะอยู่แล้วก็เป็นกรรมการในเครือข่ายที่นครปฐมด้วย เดือนหนึ่งเนี่ยเก็บเฉพาะสมุทรสาครส่งเนี่ยประมาณสองล้านบาท ต่อเดือน ทั้งทั้งจังหวัด เริ่มดูว่ามันชักคลอนแคลนไม่แน่นอนแล้วเพราะว่าตอนหลังเนี่ยรับหมดคือพยายามหาสมาชิกเพิ่มเพิ่มโดยที่ คนแก่มากๆก็รับคน ป่วยก็รับ เขาก็แล้วเขาขอตรวจสอบบัญชีเขาก็เริ่มเริ่มไม่ตรวจสอบไม่ได้เขาก็เลยถอนตัว มันก็ก็เลยชาวบ้านเขาก็เลยคลางแคลงใจมันก็ทำไม รู้ว่าล้มแล้วไม่แก้ไม่สร้างใหม่